เจ้าโทษกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นลิงกัน
ทีมตรงข้าม
เออดี ก็กับเซตนี่ของอันนี้เลยนะครับ เออ เนี่ย กับเซตของเซตนี้ในวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นอันนั้นนะ อืม
ต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
<coughs> คือลิงอ่ะ ลิงมันเป็นตัว late game นะครับคุณผู้ชม คือลิงเป็นตัว late game ใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม ดังนั้นตัวละครส่วนใหญ่มีซีซีเยอะไหม ก็มีแค่เวนอ่ะ เออ แล้วก็นาตัดยาก็มีซีซีนิดหน่อย หลังจากนั้นก็ไม่มีแล้วใช่ไหม ก็ออกรองเท้าอันนี้ได้หรอมั้ง ไม่สิเราต้องออกคิก่อน เออ late game เหมือนกัน เหมือนตัวนี้จะเป็นตัว late game ที่ต้นเกมชนะเรานะ คือเรา late game อาจจะจ่าก็ได้ มันเลยชนะเรา ฝั่งนั้นหายไปไหนแล้วล่ะ ฮึบตี ฮึบ ตี flicker หนี แล้วก็ทำได้แค่ต่อนะ ลิงตอนต้นเกมแล้วอย่าห้าด้วย พยายามอย่าห้านะครับผู้ชม ตีหนี อย่าห้าวแต่ตัวเองอยากซ่า ตูม โอ้ยไม่ ไม่
An enemy has been defeated.
ไม่ ไม่น่าห้าวเลยนับแต่นี้ไปเราจะไม่ห้าวเลยนะครับผู้ชม
Have been defeated. Double kill.
ทำดีมากค่ะผู้ป่วย
อยากจะ
เพื่อนเอามังกรได้แล้วใช่ไหมดี ต่อไปก็เอาดะเลย
ป้อมเลน Dark ของเรา
โอเค ต้องไปช่วยเพื่อนอันนั้นแล้วแหละ เฮ้ย ศัตรูอยู่ตรงนั้น อยู่ในพุ่มหญ้า เทคนิคทางจิตวิทยาใครออกก่อน แผล ฮือออกจากพุ่มหญ้าใช่ไหม จะออกไหมอ่ะ อยู่ตรงนั้นแล้วเหรอ เราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนเงินอยู่แล้ว
An ally has been defeated. Onslaught.
ไอเวียนขี้เกียจช่วยแล้วว่ะ อยู่ดีๆก็หมดความเป็นเพื่อนภายในเสี้ยววิ อยู่ดีๆก็ไม่รักเพื่อนแล้ว เพื่อ
ศัตรูหายไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะ แก้แค้นให้เพื่อนโดยการตีป้อม
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ฮึบ
สายตาข้า
คีบ
Your team has destroyed a tower.
โหคีบ นายทำให้เราดูแย่ ทำไมไม่ตีป้อมให้เสร็จก่อนคีบ ฮึบเทคนิคทางจิตวิทยาใครเปิดก่อน ชนะ
Your tower has been destroyed.
อืม
Your team has destroyed a tower.
แต่นี่ทางจิตวิทยา
An enemy has been defeated.
กูเปิดก่อนชนะนะเว้ยฮึบฮึบ หนี
An enemy has been defeated.
ฮึบ ฮึบ ตีหนี คือลิงต้องเข้าใจนะครับ มันเป็นตัว late game เฮ้ยตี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 
An enemy has been defeated.
เพื่อน ไหนๆก็มาแล้วฝเฝ้าป้อมให้ด้วย
Tower.
เห็นไหมเราอนันต์ได้แบบ
An enemy
คนอื่นอนันต์แล้วใช่ไหมโอเค ไอวิน Wi-Fi จะมากะตอนนี้ไม่ได้นะ เล่นลิงก็ต้องฟาร์มนะครับไม่ขนาดไม่ใช่สาย
Your team has destroyed a tower.
ฟาร์มก็ควรฟาร์ม
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ ไม่สิ เจ้าของทุกสิ่งไปเลย จ้า
คือลิงต้องใช้ดวงด้วยอ่ะ มันมีลิงคิหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเราเป็นคนดวงซวยอ่ะก็คิลิงคิหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้
หยุดข้าได้
แต่ damage มันจะ ไม่ได้แรงมาก แต่ก็แรง คือลิงตอนนี้แบบลิงของเราอ่ะแบบไม่ได้รวยมาก เออ
ดังสายฟ้า
ซับเปิดแล้วแล้วควรจะเข้าไปเลยดีไหม ฝากกดไลค์ที
You have defeated
นะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์ให้ด้วย
destroyed a tower. An enemy
เฮ้ย ยังไม่ได้ฉากสวยๆเลย ไอวีเน็ตก็กาก
เราดังสายฟ้า
แล้วก็มันจนเนาะ นะนะคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์ด้วย
Bloodbath.
เพื่อผมจะได้ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อ ชวน คนอื่นให้มารับชมคลิปนี้ เพื่อเพิ่มยอดวิว
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็อย่าลืมดูนานาด้วย YouTube จะได้เออโผล่ไปในหน้าฟีดของคนอื่น
Your team has destroyed a tower. You have been defeated.
กูรู้ว่ากูจะรอด เฮ้ย พาเพื่อนไปโยน ด้วย
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยนะโตโร่เราอย่างน้อยนายก็ช่วยถ่วงเวลาได้อีระวังเทวอนาถ
Shut Kill.
สุดยอดเลย สุดยอดเลย ดับเบิลดอ แกนดาร์ฟด้วยไอ้เหี้ย แต่ก็ไม่มีใครฟาร์มแล้ว ก็ฟาร์มซะเลย คือลิงเป็นตัว late game นะ อัตราคลิกก็สำคัญสำหรับลิงมาก เฮ้ย แกนดาร์ฟไอ เออ มันชื่อว่าแกนดาร์ฟไอ ไม่นะ
Onslaught.
หยานมันเป็นตัว late game สงสัยหยานเกิดแล้วมั้ง มันเลเวลสิบสองหรือยังหยาน ใกล้แล้วเราแสดงว่าเราต้องรีบจบแล้วแหละนะไอ้หยานหยานมันจะโหดแล้วก็โหดตามหยานนั่นแหละ เออเพราะเราก็ late game เหมือนกัน ยังไม่ได้ฉะช่วยๆเลย
An ally has been defeated.
อย่างนั้นจะนอนหลับลงได้ไงถ้ายังไม่ได้ฉะสวยๆ ฟุตฟิตฟุตฟิต ไปลงในคลิป YouTube ของเรา ตูม
An enemy has been defeated. Ultimate.
ฮึ
Shut down.
ตีฮึ
An ally has been defeated.
ฮึตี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 
Enemy triple kill.
โย คีปทำไมไม่อัพตีเร็วอ่ะ ไปอัพเกาะเยอะทำไมคีป เฮ้ ต
An enemy has been defeated.
ี ฮึบจังหวะนี้แหละที่เราต้องพลิกเกมถึงแม
Enemy has been defeated.
้เกมเราจะได้เปรียบอยู่แล้ว ฝั่งนั้นมีหยาระวังด้วยหยาตัวฝั่งนั้นมันเก่งที่สุดในทีมแล้วล่ะมึง
Double kill.
เฮ้ยจังหวะนี้แหละที่เราต้องช่วยเพื่อนแบบเป็นคนเทพไง เออ แบบ อืม เพื่อนต้องแบบเฮ้ยนายช่วยฉันอีกแล้วนะ ขอบคุณมากเลยล่ะ นายนี่มันเก่งจริงๆ ยืนแอะอยู่ตั้งนาน ไปช่วยเพื่อนอยู่สิเว้ย ไอตัวเราเนี่ย
Enemy ultimate. Enemy double kill.
เห็นนะ เกมมันนำแน่ๆ ชิบหายแล้วเราต้องตั้งใจฟาร์ม อย่ามันพยายามที่เราจะมันจะชนะเรา ความจริงหยานไม่ใช่คนแบกเกมนี้ใช่ไหม
Been destroyed.
หน่อยเนี่ยหยานแกช่างบังอาจ มาให้กูทุบเล่นเดี๋ยวนี้ เพื่อเป็นการชดใช้
An ally has been defeated.
ฮึบทุบฮึบทุบฮึบทุบฮึบ
Shut down.
ฉากยังสวยเลย
An enemy has been defeated.
ทำดีปะคะผู้สวย เราต้องไปเออเคลียร์ up level ก่อน ไม่งั้นเราสู้หยานไม่ได้จริงๆ ไม่เป็นไรจังหวะนี้ของจังหวะของพระเอก พุ่งตัวไปอย่างรวดเร็วเฮ้ยพร้อมที่จะ
You have been defeated.
ไอเวนกูตาย ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็มีฉากสวยๆเก็บไว้ถึงแม้ฉากสวยๆเทวอาณาจะเป็นคนเบรกก็ตาม
Ally has been defeated.
อืม แล้วจากที่เพื่อนเราขาดเราไปเพื่อนเราก็สู้ใครไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย อืม ต้องให้ต้องให้ อืม คนอย่างเราแบกอยู่เรื่อยเลย เดี๋ยวเจอท่า I am โคตรเบี้ยวเลยกู ไม่เป็นไรฝั่งนั้นมีดีแค่หยาน ถ้ามันไม่มีหยานนะ เราก็แค่คนกระจอกแหละ <coughs> โอเค สุดท้ายเราก็ชนะ ขนาดเรายังไม่มีคิหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ แถมยังไม่มีฉากสวยๆ เพื่อแสดงว่าเราแบกเกมนี้อีกด้วย เนี่ยประวัติการเล่นลิงของผมเนี่ยเป็น เอ็ม วี พี ด้วยแถมชนะอ่ะ โอเค เฮ้ย ตัดต่อสิ โอเค เนี่ยเป็น เอ็ม วี พี ซะด้วยผมแบกเกมดีนะครับ เออ อืม สุดท้ายผมก็แบกนะครับ เออ ถุย นี่คือตาที่ผมแบกนะฮะ ตาอันนั้นผมแบก ตานี้ผมโยน คือแบบคนเราอ่ะฝีมือในการเล่นแต่ละตา มันไม่เหมือนกัน มันแตกต่างกันนะครับ ฝีมือการเล่นในแต่ละตาแบบ บางเกมเราก็เก่ง บางเกมเราก็กากนะครับ เนี่ย เกมนี้เราจะฝีมือตกไง ส่วนเกมครั้งก่อนที่เราเล่นลิงอ่ะ เออ เราเก่งมากๆเลยนะ เออ ฆ่าได้ตั้งยี่สิบหกตัว ความจริงถือแม้ความจริงอ่ะ หิวคิวต่างหาก I am หิวคิว ก็ บ๊ายบายนะครับ กับการเล่นลิงของเรา บ๊ายบาย